ค่ะสวัสดีค่ะไม้พาเลทอ้อยนะคะ ก็วันนี้ก็จะนำส่ง ตู้ใบนี้นะคะ อันนี้ทำสีเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นัดลูกค้าไว้นะคะเดี๋ยวนำส่งแล้วก็
สักทีนึงเลยอะ
ค่ะอันนี้ตู้นะคะจากที่ว่าเราขึ้นบนรถเสร็จเราก็มาส่งให้ลูกค้าค่ะ อันนี้เป็นตู้สำหรับใส่ผ้าเช็ดตัวผ้า สำหรับใช้ในสปานะคะ อันนี้งานตกแต่งยังไม่เสร็จนะคะยังมีงานอื่นยังมีงานที่จะต้องเพิ่มตรงนี้อีกนะคะอีกหนึ่งอันค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผลงานไม้พาเลทอ้อยมาตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ